เนื่องจากหินเป็นคอนเทนต์สำคัญ แต่ความจริงมันเป็นสาระของโลกด้วย ในฐานะที่มันเป็นกายภาพสำคัญของโลก หินชนิดต่างๆที่ได้มาอยู่ในพิพิธภัณฑ์หินอันนี้คือหินที่ผมให้นิสิตเก็บมาสมัยออกสนาม เวลาเรียนเวลาสอนสะสมกันมากๆเข้าหินตัวอย่างที่เราเก็บมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหินที่มีค่าที่มีคุณลักษณะที่จะใช้สอนได้เป็นพิเศษ สมัยผมนั้นเอามาเป็นเพียงแค่อุปกรณ์การสอน แต่เมื่อสะสมมากขึ้น พวกอาจารย์รุ่นเก่าสมัยนี้จึงดำริที่จะเอาตัวอย่างหินพวกนั้นมาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ มันมีจำนวนมากขึ้น และใช้ประโยชน์กับนักเรียนได้ ผมก็เห็นดีด้วย แล้วก็ขอบคุณพวกอาจารย์รุ่นปัจจุบันลูกศิษย์เก่าๆที่ช่วยกันทำพิพิธภัณฑ์หินอันนี้ขึ้น อันนี้เป็นที่มาพิพิธภัณฑ์ เพราะมีหินแล้วเป็นหินที่มีค่าสวยงามใช้ประโยชน์การเรียนการสอนได้ ส่วนใหญ่แล้วแร่นี้มันจะมีค่าตัวอย่างเช่น อันนี้แร่แร่ควอตซ์แร่ควอตซ์นี่จะเห็นว่ามีผลึกเป็นเขี้ยวหนุมานสวยงาม ความจริงแล้วคุณประโยชน์ของมันมหาศาล เพราะว่าแร่ควอตซ์เนี่ยคือเม็ดทรายที่อยู่บนพื้นโลกที่เราเหยียบย่ำที่เราเอามาก่อสร้างกันทั้งหมดนั่นแหละหรือนักเรียนทั่วไปคุณจะเรียนพื้นฐานเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นทุกก้อนมีค่าหมดอยู่ที่คนว่าจะรู้คุณค่าของแร่และหินเหล่านั้นอย่างไร แล้วก็เอาคุณค่าเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์เป็นมูลค่าอย่างไร ครูปัจจุบันเนี่ยควรจะสอนคุณค่าของแร่และหิน แล้วก็ที่เราเห็นเราจับต้องได้นี่คือมวลค่า แล้วท้ายที่สุดตัวสุดท้ายเนี่ยคือไปหามูลค่าให้ได้ เพราะนั้นผมอยากจะสรุปว่าแร่หินทุกก้อนมีมวลค่า มีคุณค่าและมีมูลค่าทั้งสิ้น พิพิธภัณฑ์หินนี้อาจารย์ภาควิชาภูมิศาสตร์คณะสังคมศาสตร์ได้จัดทำในรูปแบบของดิจิทัลหมายความว่าหินนั้นเป็นของจริง แต่สามารถที่จะค้นหาข้อมูลได้ด้วยระบบดิจิทัล เพราะฉะนั้นถ้าใครหารายละเอียดก็ลองไปโค้ดที่ คิว อาร์ Code จะมีรายละเอียดคุณสมบัติของหิน คุณสมบัติของแร่ออกมาให้ผู้ได้ชมนี้ได้รู้รายละเอียด พิพิธภัณฑ์นี้ก็ทำไว้เพื่อให้เด็กๆที่มาเยี่ยมมหาวิทยาลัยได้มาเยี่ยมคณะสังคม มาเยี่ยมภาควิชาภูมิศาสตร์ได้ค้นหาความรู้ในรายละเอียด เพราะนั้นระบบดิจิตอลปัจจุบันจึงถูกนำมาใช้ในพิพิธภัณฑ์นี้ เขามีโค้ดมีสัญญาณเพื่อให้นักเรียนที่เข้ามาดูเข้ามาชมเนี่ยได้สืบรู้ชนิดหินชนิดแร่ว่ามีคุณสมบัติอย่างไร เพราะฉะนั้นเขามี คิว อาร์ Code อยู่ที่ก้อนหิน เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอาโทรศัพท์ไปถ่าย คิว อาร์ Code แล้วรายละเอียดทั้งหมดก็จะสามารถรู้ได้ในรายละเอียดเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็สามารถสืบค้นได้ ในอนาคตผมทราบว่าอาจารย์ของภาควิชาภูมิศาสตร์จะพัฒนาพิพิธภัณฑ์นี้ให้อยู่ในรูปของพิพิธภัณฑ์ดิจิตอลจาก คิว อาร์ Code ต่างๆจะมีรายละเอียดและจะมีการถ่ายภาพสามมิติสามารถที่จะดูจากที่อื่นได้โดยเปิดเว็บไซต์พิพิธภัณฑ์ของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพิพิธภัณฑ์หินนะครับช่องทางติดต่อพิพิธภัณฑ์หินและแร่ของภาควิชาภูมิศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มศวสามารถติดต่อได้ตรงนี้เลยนะครับมาที่นี่เลย